ไหมครับ สิเป็นปีโบราณนะครับวันนี้หาเงินครับ ขอประชาสัมพันธ์รู้เหตุผล พี่น้องรู้จัก คนว่า
ก็แห่อยู่นี่เด้ก็แห่อยู่นี่เด้ บ่มีกลองยาว บ่มีกลองบ่มีกลองตี เอาย่างช้าๆนี่จักหน่อยอยู่ทางหน้านี่จะย่างไวหลาย
เป็นกอบเป็นกำ ใครอยากได้ก็ไปเฮ็ดเอา
ก็ได้กัน นี่ได้บุญกับคุณน้อง
แรงแรงใจ เพลงก็ได้ เพิ่นบ่ได้ใส่ฉันบ่ได้แห่ เออตบมือเอาก็ได้ดอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ใส่ละรถ ครับบ่เป็นหยัง
สองร้อยสามร้อยก็เป็นหยัง ครับเป็นหยัง เพิ่นก็ เรียกร้องบ่ได้ ครับบ่เรียกร้องแล้วแต่ญาติแต่โยมแล้วแต่ศรัทธา โอ้ ไม่ก็เป็นดีดี ผู้ใดบ่เห็นก็บ่เห็นนะ เห็นบอกไม่ไง เออไล่มาใส่มาใส่
ไอ้น้อยสูง บอกให้ทำบุญไว้หามาไม่นอแจกใจ บาทหาตายที่ได้ขึ้นชั้นฟ้าพวกเจ้าเป็นเราโลกา บอนบ่ดีสัวซาบาปใหญ่ไฟนรกบอนสิตกลงขุมบวกวังโนขังห้อย จะเป็นเสียงดีเลยเนาะ ครับขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องของเฮา นี่แหละแม่ เวลากฐินเงียบ กฐินเป็นตะได้บุญ เป็นตะได้อานิสงส์ อ่อนซ้อมอ่อนซ้อมเสียง เสียง เสียงบักกะโหลกูนี่ โอ้ยเจ้า
เออซอยกัน ทั้งทั้งโบสถ์บ่ได้อยู่ซื่อๆ อ่า เอากล่าวคำถวายสักวัน กล่าวคำถวายสักวัน เพิ่นลงอากาศไปเขาจะฝ่าลุกไป ครับเอาเขามาร่วมกันไว้กล่าวคำถวาย แต่ว่าตอนนี้ ยังบ่ทันได้กล่าวคำถวาย ครับเอาไหว้พระรับศีล ครับเขาอย่าลวงเขาอย่าเกิน เออบ่เป็นหยังดอกของถ้าเฮาก็มากก็บ่เป็นหยัง ตอนนี้เฮาฮอดวัดแล้วเป็นบริวารกฐินแล้วเนาะ เออ เขาพี่น้อง เป็นอาจารย์เฮา เอาขึ้นสักหน่อยก็จะพากล่าวคำถวาย เอาพากล่าวคำถวาย ก่อนที่เขาจะเริ่มพิธี ทางกฐินศาสตร์ที่จะมาไทยก็คือเป็นเป็นผู้บูชาพระรัตนตรัย
ครับขอบคุณท่านธงชัยพงศ์บุตรครับประธานชมรมรักต้นไม้อุบลราชธานีที่ท่านให้ความกรุณามาพุทธบูชา อิมินา สักกาเร นะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ เอสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามะ โห ติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ เอสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ คัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสา
ไป
วาทา
หน่อยน่าจะใกล้
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เนี่ยเนี่ยแต่ไม่ใหญ่มันเป็นแต่มีนะอีว่านี่
สุ ราเม
บ่มี
รยะมัชฌะปมาทัฏฐานา
ฮะ เนี่ย
เวระมณีสิกขาปะทัง
ไอ้ข่อยน้ำเด้อนะยันเด้อ ไอ้มันได้ยากลางไว้เดี๋ยวพญาตากลางน้ำเนี่ยบอกว่าเอาเจ้าแล้ว
สมาธิยา มิ มานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุขติยันติ สิเลนะโภคสัมปทา สิเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุภันเต จากการถูกต้องแล้วเนาะก็จะเป็นการถวาย กฐินผ้ากฐินสามัคคีของ ที่เราเจ้าภาพทุกคนทุกคนนะครับ มีบริการ กล่าวกล่าวใส่หัว คนที่ผ่าที่ตรงนั้นที่บริวารเนี่ย มาตั้งมาตั้ง เอามาของเงินทองใส่ด้วย เอาขอเรียนเชิญท่านผอเลยเนาะ ผู้ มหากุศลที่ใหญ่ของเรานะครับกฐินสามัคคีทุกท่านครับกล่าวนะโมสามจบพร้อมกันเลยนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง มะยังภันเต สะปะริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กฐินะทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคเหตวาจา อิมินา ทุเสนะ กฐินัง อัตตระตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจา ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของชาวบ้านหนองจานทุกหมู่เหล่าผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ จะได้เฉพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดมีศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีหกจิตเป็นต้นภิกษุรูปนั้นสมควรที่จะกระทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด ขอจงพร้อมกันยอมอนุญาตแก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอธิการสมานสาพโล เจ้าอาวาสวัดบ้านหนองจาน เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
สาธุ
สำหรับผู้มีบริการนะครับต้นเงินการมาถวายช่วงนี้เรื่องโอกาสนี้นะครับเนาะแต่ละก็ ถวายไปวัดแล้ว ก็เอาขึ้นไปใส่ซองนะช่วงมากกับนั่นเอาซองมาถวายเลยเนาะ อ่านับเป็นช่องเลยครับตีเลยนะครับเป็นช่องถวายเลยที่ช่องแล้วเนาะ เขียนยอดเขียนชื่อเลยเป็นประกาศให้เขียนเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวนับเป็นช่อง นับเป็นช่องแล้วถวายคือคุณแม่เขียนยอดมาเนาะ นี่นับเรียนเลยนะครับ ครอบครัวของคุณพ่ออุดรคุณแม่ดวงพรจันทราครับลูกหลานได้ครับต้นเงินกฐิน สามพันสี่ร้อยเก้า บาทสาธุเอานับแล้วก็มาแล้วกันมาปัจจุบันเป็นตัวอย่างครับ
เออ
อันนี้ครอบครัวของคุณพ่อวิสุทธิ์คุณแม่ทุนเวชกามาพ่อลูกหลาน ห้าพัน บาท อันนี้ว่าให้เป็นตัวอย่างซื้อครับเอามาว่าเฮ็ดไปครับ
อืม เป็นการ บ่สับสนเนาะ ออกตนญาติโยมผู้มีต้นเงิน เก็บออกมานับใส่ซองแล้วก็ ร่วมจำนวนปัจจัยเท่าไหร่จังเอามาถวาย อาตมาก็จะได้อ่านไล่น้ำให้ เออคุณแม่ ยัง หาเป็นตา เรื่องพ่อเรื่องพ่อ คณะลูกหลานคุณพ่อบุญพ่อใหญ่บุญมีบุญบาน หนึ่งพันหกร้อยบาท คุณพ่อสมาน ว่าคุณพ่อสมใจเหล่าบดีและครอบครัวหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท นางสาวปกิจเกตกสิพันธ์หนึ่งพันสองร้อยบาท คุณอุดรคุณพวงทองเทียมทัศน์ พร้อมลูกหลานสองพันบาท พ่อถาวรก้านแก้วและครอบครัวสองพันบาทอนุโมทนาบุญเด้อ นางอุทรใจแก้วอันนี้เป็นพระ บอกปัจจัย คุณแม่สมตวินศรีสวัสดิ์หนึ่งพันบาท นางบัวสอน ลุกลและครอบครัวสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาท เงินพ่อไม่หลาย สุขความเจริญสาธุ คุณแม่บางออนนามเกต ห้าร้อยบาทพร้อมครอบครัวพร้อมเนาะ ครูบุญย เจ็ดร้อยยี่สิบบาท อนุโมทนาเด้อ ความสุขความเจริญเมื่อทุกคน ผู้จัดการร้านโชคชัยห้าร้อยบาท สาธุสาธุ หมอคณะครู โรงเรียนโคกน้อยหนองจานวิทยา สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาท อนุโมทนาบุญเด้อ อันนี้เนาะ พ่อยาตาคุณ คุณแม่ไพวันยอมสุข นายบรรพตนางบุญมีสุขเสริญ ปัจจัยเราได้คนเด้อ นางสุธรรมีสติ อ่านแล้ว นางสุภาพแล้วอ่านแล้ว